ยอดเขาที่ตั้งตระหง่านที่ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมตร และที่นี่ก็คือสันหนอกวัวนะครับ เป็นทริปที่ผมรู้สึกว่าเดินเหนื่อยมากเลยครับ ขาไปเหนื่อยยังไงขากลับเหนื่อยอย่างนั้น เพราะว่ามีทั้งขึ้นและลงตลอดเวลาเลยครับ ระยะเดินของที่นี่ราวๆ เก้า กิโลเมตรนะครับ ทางชัดเดินไม่ยาก พอมาถึงจุดตั้งแคมป์เราก็เดินต่อไปที่สันหนอกเล็กนะครับ ตอนเรามาถึงเราก็เดินขึ้นเลยนะครับ ไม่กล้ารอตอนเช้าเพราะกลัวฟ้าปิด และก็เป็นไปตามคาดครับ ตอนเช้าฟ้าปิดมืดตึ๊บ โชคดีที่เราขึ้นมาแล้วตอนเย็น วิวตรงนี้ก็จะมีป้ายสันหนอกวัวให้เราถ่ายเห็นสันหนอกใหญ่นะครับ สวยมากครับถ้าฟ้าไม่ปิด อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆนะครับ พอเราขึ้นมาสันหนอกใหญ่ก็จะมองเห็นสันหนอกเล็กนะครับ สวยมากๆเลยครับ สำหรับใครที่เป็นสายเดินป่านะครับ แนะนำมาให้ได้สักครั้งนะครับ